สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโน้ตอาจารย์กีด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แหม
ค่ะ
เสียงแจ๋วเล
เสียงแจ๋วดีใจเลย
ย
ใช่
ที่ติดเร็วเลย
นั่นสิคะตั้งแต่ต้นชั่วโมงเลยนะ
ครับ ใช
อาจารย์หนูอยากถามให้พี่สาวคนหนึ่งอ่ะ
่
ได
ได้
้
ค่ะชื่อต่ายนะ อายุสามสิบห้ายัง
คุณลุงเปล่า
คุณรุ่งไง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไม่ไงที่
สวัสดีครับคุณลุง
คือทีมงานอะจำไม่ได้แต่เราอะจำเสียง
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีสวัสดี
เออ
คุณรุ่งได้อยู่แล้ว
สวัสดีปีเก่านะคะ
ครับ
อ๋อ
โอเค
สวัสดีปีเก่าขอให้อาจารย์มีความสุขความเจริญ
จ้า
โอ้โห ขอบพระคุณครับ สาธุ สาธุ นะฮะ
นะคะคุณรุ่ง
ต้องเอาอนุโมทามิด้วยนะฮะ
นะใช่ค่ะค่ะอ่ะ
อืม
มาคุณรุ่งถามให้ใครนะคะ
ครับ
ค่ะ
ถามไม่ใครครับ
ชื่อชื่อต่ายนะคะอายุ
อ่าเขาอายุเท่าไหร่
ตาย
ห้าสามสิบห้าย่างสามสิบหกค่ะ
สามสิบห้าย่างสามสิบหกคุณตาย
เขาอยู่ที่ไหนครับ
เอออยู่บ้านแม่ค่ะ
บ้านแม่นะ
อืม เอา
ค่ะ
คุณลุงนะฮะ
ยังไงคะ
หลับตาแล้วนึกถึงหน้าเขา
ได้ค่ะได้
หลับตานะครับ
ค่ะ
โอเคครับ
นั่นเรียกป้าเสีย
เริ่มเลยครับ
ค่ะ
พอแล้วครับคุณลุง
ค่ะ
โอเคสามห้าเข้าสามหกนะ
ค่ะ
โอ้โห ช่วงนี้ต้องบอกสิ่งที่เขาต้องระวังคือการทะเลาะเบาะแว้งเกี่ยวข้องกับความรักเลยครับ
อืม
การทะเลาะเบาะแว้งเกี่ยวข้องกับความรัก
ใช่คืออย่างนี้
ยังไงคะอาจารย์
ในดวงนะฮะคุณลุง ช่วงนี้ต้องระวังจะมีคนเข้ามานะ
จะมีคนเข้ามาเหรอ
ถูกต้อง
ใช่
ในดวงเขาเรื่องความรักจริง ๆ ไม่ค่อยชัดนะฮะ
เหรอคะ
นะครับ
ค่ะ
เป็นอย่างนั้นนะ เอ๊ะผมถามตรงๆเลยได้ไหม
อืม
ได้ค่ะได้
ตอนนี้อยู่คนเดียวหรือเปล่า
เอ่อพี่สาวนี่เหรอคะ
ใช่
จ้า
ก็เขาอยู่ยังไม่มีเนื้อคู่อะแต่อยู่กับแม่
ก็ใช่ไง
ค่ะอยู่คนเดียว
อ๋ออยู่คนเดียว
นะก็คือว่ามันไม่ชัดนะ
อ๋อ ไม่มีเนื้อคู่แล้วเขาจะได้แต่งไหมอะอาจารย์
อืม เป็นอย่างนั้นนะครับ อย่างนี้ต้องบอกนะ จะมีคนเข้ามา รูปร่างอ้วนๆขาว
รูปร่างอ้วนๆขาวๆจะมีคนเข้ามา
ๆใช่รูปร่างสูงไหมก็ไม่สูงเท่าไหร่นะ
ไม่สูงค่ะ ไม่สูงมาก
อ่า เป็นอย่างนั้นเอาตรงเลยใช่ไหมมีเลยเหรอ
หนูไม่ทราบนะว่าเขามีหรือเปล่า อ่ะ แต่ว่า
อืม
อ๋อ
หมายถึงถ้าถ้าตัวคนต่ายเนี่ยพี่ต่ายเนี่ยเขาไม่สูง
อืม อ่า โอเคใช่นะครับขาวๆใช่ไหม
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ
อ้วนๆหน่อยไหม
ใช่อ้วนค่ะอ้วน
อ่า โอเคอ่าอ่าอ่าคืออย่างนี้นะ
อืม
ผมบอกได้เลยว่าดวงชะตาเขาช่วงประมาณสามหกเข้าสามเจ็ดนะ
ใช่ค่ะ
เรื่องความรักอะไรจะมีชัดเจนขึ้นมานะครับ
สามหกเข้าสามเจ็ดแล้วมีได้ถึงแบบแต่งงาน
ใช่ แต่ดวงเขาหมดลูกมีปัญหานะ
ใครคะ
เนี่ยดวงคุณต่ายเนี่ย
เหรอคะ
ใช่
เหรอ เป็นหมายถึงอันตรายเยอะไหมหรือว่านิดหน่อย
เนาะ อาจจะให้ confirm ได้ไหม
confirm เลยค่ะ
ระวังเป็นเนื้องอกครับ
อ้าวเหรอคะ
อืม
ค่ะ อ่า ต้องเช็คดีๆนะ
ของนี้ก็ต้องไปเช็คดูเลยนะ
อืมถามคุณหมอ
เอ่อแต่ผมคิดว่าจะชัดช่วงประมาณสามแปดสามเก้านะ ยังไงต้องดูให้ดีด้วย
อ๋อสามแปดสามเก้าใช่
นะคะ
ใช่
ไหม
นะครับระวังนะ
แล้วก็แล้ว ค่ะ แล้วเขามีโชคมีลาภอะไรไหมอาจารย์เปลี่ยน
โชคลาภนี่เท่าที่ดูนี่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ถึงจะมีนะ
ค่ะ
ประมาณวันที่สิบหกนะ
กุมภาพันธ์วันที่สิบหก
ใช่อันนี้ชัดนะ
ค่ะ แล้วก็เรื่องการงานเขาจะได้มีเปลี่ยนไหมคะอาจารย์
การงานจะเปลี่ยนไหมเท่าที่ดูในดวงชะตานะครับ ช่วงนี้การงานมีเกณฑ์ชัดเจนครับ โดยเฉพาะก่อนเมษายนนะครับ
อืม
ออกก่อนเมษาจะมีการเปลี่ยนแปลง
ใช่เพราะตอนนี้ก็อยากจะย้ายเหลือเกินแล้วครับ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
นะครับ
ใช่
นั่นแหละครับ ก็พำพำหม่นบ่นๆแล้วฮะ
เพราะ
แต่ตอนนี้ยังหางานไม่ได้ฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ยังหาไม่ได้ค่ะ
นะครับเป็นอย่างนั้นนะ
นะคะค่ะ
ค่ะ
ครับ
โอเคขอบคุณ
อ่าโอเค
โอเค
มากค่ะ
นะจ๊ะ
ครับคุณลุงเป็นไงหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เป็นไงบ้าง
อาจารย์ค่ะ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ก็ดีค่ะอาจารย์ และก็ตรงมากเลยค่ะต้องหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามศูนย์
หล่อโอขอ
โอ้โห
ขอบคุณมากเลยครับ
เยี่ยม perfect มากเลยค่ะ
ใช่ไฮโซไซตี้มาก
แล้วไปเที่ยวปีนไผ่กันที่ไหนคะ
ใครครับผมแล้วครับ
ไปค่ะ
อาจารย์ไปชนนี่ใช่ป่ะ
ตอนแรกว่าจะไปชนครับ ตอนนี้จะไปเลือกพักครับ
จะไปไหนนะคะ
จะไปเลือกพักครับ
เรื่องพระอ๋อ แล้วคุณน้อยล่ะคะ
คุณโน้ตกลับบ้านค่ะที่โคราชค่ะ
กลับไหวเหรอคะ
ครับ ครับ
โคราชค่ะ
ไม่กลับบ้านไหวเหรอคะ
จ๋าที่โคราชนะคะที่
มันแพงนะคะ กลับบ้านอ่ะประตูไว้ด้านหน้าหรือว่าร้านด้านหลัง
โอ๊ยตายแล้ว คุณรุ่งขาโดนจิตใจไหวตามไม่ทันเลยนะคะ
จะกลับบ้าน
จะกลับบ้านแล้วมันแพง
จะกลับบ้านไหมคุณน็อต
เออเดี๋ยวนี้มันแพง
โอ้ เอาโอเค
เอาไหม จะแล้วงี้คุณน็อตจะเข้าทางไหนอะ
ไม่กลับละงั้นหนูไม่กลับแล้วค่ะคุณลุง
ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวไปกันเผื่อเที่ยวเผื่อลูกด้วยนะคะ
ได้ครับ
จ้า
โชคดีนะฮะ
ค่ะ
ร่ำรวยแน่นอน คอนเฟิร์ม
โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ขอบคุณ
อาจารย์
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ